ฝึกพูดภาษาเกาหลีติด speed ด้วยวิธีนี้ค่ะ เริ่มเรียนภาษาเกาหลีแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงกับ KHEM KOREA นะคะ 여러분 안녕하세요 KHEM KOREA입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะเขมค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้เพื่อนบอกว่ารอค่ะสนใจค่ะ แล้วเพื่อนก็แสดงความคิดเห็นมาเยอะมากนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่รอคลาสนี้แล้วก็ขอบคุณมากที่ทุกคนให้ความสนใจในการติวเกาหลีแบบเข้มข้น ฝึกพูดภาษาเกาหลีทั้งทักษะการฟังพูดอ่านเขียน4ทักษะภายใน 1 เดือนนะคะ ซึ่งเขมบอกเลยนะว่าคลาสเนี้ยคนที่บอกเขมว่าจะฮึบแล้วพี่หนูเอาแน่เอาให้มันเดือนเดียวแล้วให้มันอย่างน้อยมันสื่อสารได้ให้เนื้อหามันครอบคลุมเนี่ยเดือนเนี้ยเขมจัดมาให้แล้วค่ะเล่าให้ฟังก่อนว่าคลิปแรกนะคะที่เราพูดถึงไปเราพูดถึงวิธีการสร้างประโยคภาษาเกาหลีพื้นฐานเราจะได้เห็นว่าอ๋อภาษาเกาหลีเวลาที่เราเข้าใจโครงสร้างมาแล้วเวลาที่เรารู้แล้วว่าควรจะใช้อะไรตรงไหนเนี่ยมันสร้างประโยคภาษาเกาหลีได้ง่ายๆนะคะไปดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะส่วนคลิปที่2นะคะเราพูดถึงว่าถ้าอยากจะพูดภาษาเกาหลีให้ได้เร็วภายใน1เดือนเนี่ยมันทำได้จริงไหมแล้วมันมีรูปแบบไหนบ้างเราก็เลยฝึกสร้างประโยคกันแล้วก็ลองใช้สูตรการพูดภาษาเกาหลีที่เวลาเอาไปแปะกับคำกริยาหรือเอาไปเปลี่ยนนิดหน่อยเนี่ยเราสามารถพูดได้เลยใครยังไม่ดูคลิป2ดูที่นี่นะ ทีนี้นะคะก็ยังมีเพื่อนๆอีกมากมายเลยที่ถามเข้ามาว่าทำยังไงมันพูดได้จริงหรือเปล่ามันต้องฝึกแบบไหนมันวางแผนแบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้เข็มจะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะได้ฝึกอะไรกันบ้างเข็มเตรียมอะไรมาให้บ้างและ plan มียังไงบ้างสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ผ่านการเรียนมาแล้วเดี๋ยวกำลังคิดว่าเอ้ยเรียนกับเข็มแล้วมันเป็นยังไงบ้างสนุกไหมเข้าใจจริงหรือเปล่าละเอียดจริงหรือเปล่านี่คือรีวิวเรียนจริงจากเพื่อนๆนะคะที่เป็นการเรียนกับหนังสืออันนี้เป็นการเรียนกับหนังสือประกอบกับคลิปนะยังไม่มีเข็มประกบนะยังสามารถประสบความสำเร็จและสามารถสอบผ่านกันได้แบบนี้ปลดล็อกการใช้งานภาษาเกาหลีได้ขนาดนี้แล้วเนื้อหาที่เข็มกำลังจะพูดถึงในคลิปนี้นะคะเข็มจะเป็น mentor ให้ตลอดทางพร้อมสิทธิพิเศษอีกเยอะมาก item พิเศษเยอะมากยังไงใน1เดือนนี้ทุกคนสามารถใช้ภาษาเกาหลีได้แน่นอนค่ะคลาสนี้น้องจะชื่อว่า Korean Speed Up ฟังพูดอ่านเขียนครบจบในแค่1เดือนค่ะหลายคนตั้งคำถามเนาะ
พี่เดือนเดียวมันทำได้ไหมพี่หลักเดือนเป็นไปได้ไหมพี่หนูอยากจะพูดมีเวลาแค่28วันหนูสามารถฝึกได้หรือเปล่า
เข็มอยากให้ทุกคนนะถ้าแบบลองมาแล้วมันก็ไม่ได้เรียนเองมาแล้วมันก็ไม่ได้อ่านหนังสือเองแล้วมันก็ไม่ได้นะคะมันไม่สนุกมันไม่เร้าใจมันไม่รู้สึกมีคนมาคอยดูแลนะคะเข็มขอเวลาแค่หลักเดือนเท่านั้นลองทำในสิ่งที่ทุกคนมองว่าหลักเดือนมันเป็นไปไม่ได้มันฝึกพูดไม่ได้ลองตั้งใจดูสักตั้งนะคะแล้วเข็มเชื่อว่าคลาสนี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนแน่นอนเนื้อหาที่เข็มให้มาในคลาสมีอะไรบ้างทริคการอ่านการเขียนวิธีการเชื่อมเสียงอย่างละเอียดแบบฝึกอ่านนะคะทดสอบความเข้าใจสระพยัญชนะผสมคำได้หรือยังอันนี้ต้องมีให้มารู้จักวันที่ตัวเลขเวลาจำนวนนับที่เขาบอกว่ายากๆใส่มาให้เลยเสร็จแล้วเราต้องใช้เป็นรู้วิธีการลงท้ายประโยคแบบไหนที่เขาเรียกว่าสุภาพแบบไหนที่เขาเรียกว่าไม่สุภาพเวลาเอาไปใช้พูดเนี่ยจะได้เลือกสื่อสารได้ตามสถานการณ์รู้จักตัวชี้ประธานตัวชี้กรรมคำชี้แบบไหนที่ต้องใช้ใส่มาให้หมดนะคะคัดเฉพาะไวยากรณ์ที่ใช้บ่อยๆเอาที่จำเป็นและเนื้อหาครอบคลุมมาให้ทั้งหมด30ตัวเมื่อเรียนจบแล้วนะคะทุกคนจะสามารถใช้ได้ทั้งประโยคคำสั่งประโยคขอร้องชักชวนประโยคเหตุผลให้เงื่อนไขได้หมดใครจะเล่าถึงเมื่อวานใครจะวางแผนในพรุ่งนี้อดีตปัจจุบันอนาคตมาครบนะคะเข็มมี list คำศัพท์มาให้กว่า400คำซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ถูกใช้บ่อยในชีวิตประจำวันคิดมาให้แล้ว ทุกๆบทเรียนมีเนื้อหา มีแบบฝึกหัด มีเฉลยให้พร้อมเข็มในคลิป นอกจากนี้ในคลาสนี้นะ จะมีแบบฝึกหัดทั้งการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนมาให้ด้วย นักเรียนสามารถเข้าเรียนตลอดระยะเวลา 3 ปีเต็ม เนื่องจากคลาสนี้เป็นคลาสพรีเมียมนะคะ เชื่อเข็มเถอะว่าเดือนเดียวเนี่ยก็ฉ่ำมากแล้วนะ ถ้าทุกคนทวนซ้ำอีกทวนซ้ำอีกในระยะเวลา 3 ปีเต็มยังไงก็สามารถใช้ภาษาเกาหลีได้คล่องแน่นอน เพราะเข็มสอนละเอียดมาก ทุกอย่างเข็มได้เรียงลำดับแล้วก็ปริมาณการเรียนมาให้แล้วนะคะ ว่าต่อ 1 สัปดาห์ควรจะเรียนเท่าไหร่ควรจะเรียนแค่ไหน plan เวลาการเก็บเนื้อหามาให้เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาเจอกันในไลฟ์ด้วยบทเรียนเนื้อหาทั้งหมดนี้นะคะ ทุกคนจะสามารถฟังพูดอ่านเขียนใช้งานภาษาเกาหลีได้ มีเข็มอยู่กับทุกคนตลอดระยะเวลา 1 เดือนเต็มๆพร้อมมี private chat ให้ด้วย ทั้งหมดนี้นะคะ อยู่กันแบบละเอียดเอาให้สามารถใช้ได้ มี private chat มี group chat ด้วยเนื้อหาทั้งหมดนี้นะคะ ค่าตัวน้องราคาเต็ม 32,000 บาทค่ะ ในระยะเวลาเพียง 1 เดือนเราจะมาสร้างทักษะภาษาเกาหลีเอาตั้งแต่นับศูนย์กันใหม่ให้เข้าใจวิธีการใช้งานเข้าใจโครงสร้างประโยครู้ว่าต้องใช้อะไรตรงไหนออกเสียงแบบไหนสามารถคิดและสร้างประโยคเองได้พูดเองได้ด้วยเนื้อหาครอบคลุมทุกสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน จบครบทุกวิธีการใช้งานระดับต้นนะคะ เนื้อหาครอบคลุมและใช้แล้วสามารถสื่อสารได้แน่นอน เนื้อหาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เจนที่ 1 นี้นักเรียนสามารถเข้าคลาสได้ในราคาเต็ม 32,000 บาท แต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ Korean Speed Up ฟังพูดอ่านเขียนครบจบทั้ง 4 ทักษะนี้ ค่าตัวของน้อง 32,000 บาทค่ะ แต่พิเศษมากสำหรับนักเรียนเจน 1 ของเรานะคะ นักเรียนเจน 1 สามารถเข้าคลาสได้เพียง 9,999 บาทเท่านั้นค่ะ เนื้อหายังไม่จบแค่นี้สำหรับนักเรียนเจน 1 เข็มจะเล่าให้ฟังว่านอกจากบทเรียนเนื้อหาเต็มๆแล้ว ทุกคนยังจะได้รับสิทธิพิเศษเป็นโบนัสพิเศษอีกทั้งหมด 8 ชิ้นด้วยกัน โบนัสที่ 1 หนังสือประกอบการเรียนนะคะ เล่มนี้ออกแบบพิเศษเป็นหนังสือเล่มใหม่ล่าสุด จะมีนักเรียนเฉพาะที่เข้าคลาสเท่านั้นที่สามารถใช้หนังสือเล่มนี้ได้ ขนาด A4 สีทั้งเล่มออกแบบใหม่หมดจัดส่งให้ฟรีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ โบนัสที่ 2 เข็มมี private live ให้ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน เฉพาะนักเรียน Gen 1 เท่านั้นนะคะ โบนัสที่ 3 ไฟล์คำศัพท์ที่คัดมาให้แล้วว่าใช้บ่อย 4 พิเศษมาก private chat เฉพาะกลุ่ม Gen 1 มีเนื้อหาอัปเดตอะไรติดตามการเรียนอะไรเข็มแจ้งที่ในกลุ่มนี้ค่ะ โบนัสที่ 5 Special Item ที่ให้เฉพาะนักเรียนที่มาในไลฟ์เท่านั้นค่ะ โบนัสที่ 6 ตารางไลฟ์ตารางเรียน ตารางการติดตามการเรียนแบบใกล้ชิดมากๆ เพื่อให้นักเรียนมั่นใจว่าจะได้ครบทุกบทเรียนแน่นอน โบนัสที่ 7 private chat แชทเดี่ยวคุยกับเข็มโดยตรงมีปัญหาเรื่องเนื้อหา อยากรู้ว่านี้แปลว่าอะไร เวลาใช้ใช้ถูกต้องไหมคุยเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเรียนกันไปแล้วไม่เข้าใจเลยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมให้เข็มเช็คให้บอกเข็มได้เลยค่ะ โบนัสที่ 8 เข็มและพี่แอดมินเนี่ยมี standby ช่องทางคำถามไว้ให้สำหรับถ้านักเรียนมีคำถามอยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือมีอะไรที่เกี่ยวกับเนื้อหาแต่ต้องการทิ้งคำถามเอาไว้ไปบอกเข็มได้ที่ช่องทางนั้นได้เลยเข็มและพี่แอดมินเตรียมไว้ให้แล้วค่ะและโบนัสสุดท้ายนะคะเอกสารประกอบการเรียนที่เป็นเล่มให้ที่เข็มจะส่งให้นะให้ดาวน์โหลดเป็นไฟล์เก็บเอาไว้เป็นแบบ PDF เอาไว้ใช้ฝึกด้วยตัวเองได้ตลอดเลยค่ะโบนัสรวม 9 ชิ้นด้านบนสำหรับท่านที่จองทันรอบเปิดตัว Gen 1 เท่านั้นหลังจากปิด Gen 1 Special Bonus ทั้ง 8 รายการจะหายไปทันทีและราคาจะปรับขึ้นค่ะหลังจากปิดรอบเปิดตัว Gen 1 รุ่นต่อไป Gen 2 จะถูกเรียกเฉพาะรุ่นที่เปิดตัวเต็มรูปแบบที่มีเข็มดูแลตลอดคลาสเท่านั้นซึ่ง Gen ถัดไปจะมีไหมมีเมื่อไหร่ไม่สามารถระบุได้เนื่องจากภารกิจตารางงานที่แน่นของเข็มค่ะเพราะฉะนั้น Gen 1 ห้ามพลาดเด็ดขาด เนื้อหาคลาสทั้งหมดนี้นะคะ อยู่กับเขมตลอดระยะเวลา 1 เดือนเต็มมี private chat support ให้ทุกช่องทาง เราจะมาจบภารกิจ 1 เดือนนี้กัน ใครที่ตั้งเป้าแล้วว่า 1 เดือนอยากจะพูดให้ได้สักทีเรียนมาตั้งนานสื่อสารไม่ได้ อยากจะมี mentor คอยดูแลคอยช่วยเหลือ support อยู่ข้างๆอย่างนี้นะคะ เขมบอกเลยว่า Gen 1 มาให้ทันนะ รอบเปิดตัว Korean Speed Up ราคาเต็มอยู่ที่ 32,000 บาทสำหรับนักเรียน Gen 1 สามารถเข้าคลาสได้ในราคาเพียง 9,999 บาทเท่านั้นค่ะ และโบนัสอีก 9 รายการ อย่าลืมนะคะว่าหลังจากปิดรับ Gen 1 ไปแล้วโบนัสที่มี 8 ชิ้นเนี่ยจะหายไป นักเรียนสามารถใช้สิทธิ์ได้หลายช่องทาง 1 เว็บไซต์KHEM KOREA .com 2 Shopee เขมโคเรียหรือปรึกษาพี่แอดมินได้โดยตรงที่ Line @khemkr ค่ะสำหรับนักเรียนต่างประเทศมาหาพี่แอดมินช่องทาง Line เท่านั้นนะคะคลาสนี้สามารถเข้าเรียนคลิปในระบบเว็บไซต์ได้เลยคลิปประกอบคลาสเรียนเรียนกับเขมละเอียดแบบคำต่อคำทุกอย่างเรียงลำดับการเรียนมาให้แล้วแบ่งจำนวนบทเรียนต่อ 1 สัปดาห์ก่อนที่จะมาเจอกันในไลฟ์ไว้ให้ใน plan เรียบร้อยแล้วนะคะและคลิปเรียนจะสามารถเข้าดูได้หลังจากปิดรอบเปิดตัวเพราะฉะนั้น Gen 1 จะสามารถเข้าดูพร้อมกันได้ในวันที่ 7 กันยายนเป็นต้นไปแนะนำให้เริ่มเข้าเรียนเพื่อเก็บเนื้อหาตามที่ plan ไว้ให้ทันเพื่อมาเจอกันในไลฟ์เขมจะพาทุกคนสรุปเนื้อหาตอบคำถามและตอบข้อสงสัยให้ในไลฟ์ค่ะและเนื้อหาต่อจากนี้นะคะเขมจะเล่าให้ฟังว่าใน Korean Speed Up เนี่ยมีแผนการเรียนวิธีการเรียนเนื้อหาการเรียนแบบละเอียดอย่างไรได้บ้างนะคะไปดูกัน 1 หนังสือสีทั้งเล่ม 1 รายการขนาด A4 จัดส่งฟรีเฉพาะในประเทศไทยนะคะแพ็คใส่กล่องแบบพรีเมียมเหมือนเดิมหลังจากปิดรอบเปิดตัวในวันที่ 6 กันยาเขมจะสรุปยอดแล้วจัดส่งโรงพิมพ์ผลิตหนังสือน่าจะใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะจึงจะสามารถจัดส่งหนังสือให้ได้ไม่เกินวันที่ 16 กันยายนถ้าได้รับหนังสือเร็วจะรีบจัดส่งหนังสือให้ทันทีพี่แอดมินจะทยอยอัปเดตให้ทราบผ่านกลุ่ม Gen 1นะคะ 2 เอกสารประกอบการเรียนมีเป็นไฟล์ให้ดาวน์โหลดไว้ในระบบเว็บไซต์ด้วยระหว่างที่รอหนังสือเล่มจริงนักเรียนสามารถเข้าไประบบที่เว็บไซต์ khemkorea.com ล็อกอินในอีเมลที่สมัครเป็นสมาชิกขั้นตอนนี้พี่แอดมินจะแนะนำตั้งแต่ตอนที่นักเรียนสั่งซื้อเลยนะคะหรือใครที่ยังไม่สมัครสามารถแจ้งพี่แอดมินได้เลยตอนนี้ค่ะแล้วสามารถเข้าดูเอกสารประกอบได้ก่อนใครสะดวกเรียนใน iPad หรืออยากจะดาวน์โหลดเอกสารเก็บไว้ใช้ทำได้เลยค่ะหลังจากที่สั่งซื้อนักเรียนจะสามารถดาวน์โหลดเอกสารในระบบได้ทันทีค่ะ 3 ไฟล์ดาวน์โหลดคำศัพท์ที่เขมคัดเอาไว้ให้แล้ว 400 คำไฟล์นี้พี่แอดมินจะส่งลิงก์ให้ดาวน์โหลดส่วนตัวหลังจากสั่งชำระเลยค่ะ 4 ไฟล์ดาวน์โหลดตารางเรียนตารางไลฟ์ลงวันที่ไว้ checklist ไม่ให้พลาดตาม plan การเรียนในคลาสพี่แอดมินจะจัดส่งลิงก์ให้ดาวน์โหลดส่วนตัวหลังจากที่สั่งและชำระในคลาสค่ะ 5 มีช่องทางทิ้งคำถามไว้ให้เขมมาตอบพร้อมกันใน private live ค่ะพี่แอดมินจะส่งลิงก์ Google Form เอาไว้ให้แชทส่วนตัวหลังจากที่สั่งชำระคลาสนะคะ 6 ไฟล์ดาวน์โหลด Special Item เฉพาะในไลฟ์ทุกครั้งที่มี private live เขมจะมีชีทพิเศษแจกให้อีกต่างหากนะโดยอาจจะให้พี่แอดมินส่งลิงก์ไว้ให้ในกลุ่มดาวน์โหลดกลุ่มแชทรวมเฉพาะ Gen 1 ค่ะ 7 private chat กลุ่มแชทรวมเฉพาะ Gen 1 มีอายุถึงวันที่ 25 ตุลาคม 2024 เราจะใช้ Open Chat นะคะพี่แอดมินจะส่งลิงก์ให้เข้าร่วมกลุ่ม Gen 1 หลังจากที่สั่งชำระคลาสเลยค่ะและกลุ่มแชทจะรวมสำหรับลิงก์ชีตเอกสารที่ต้องดาวน์โหลดเตือนตารางการเรียนวันไลฟ์ต่างๆเพื่อนักเรียน Gen 1 บรรลุตามแผนที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้หรือหากนักเรียนมีปัญหาการเข้าดูคลิปให้แจ้งพี่แอดมินทาง Line Official @khemkr เช่นเดิมค่ะ 8 private chat แชทเดี่ยวโดยตรงกับเขมมีอายุถึงวันที่ 25 ตุลาคม 2024 เขมจะดูแลตอบคำถามให้ด้วยตัวเองในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9 โมงถึง 6 โมง วันเสาร์อาทิตย์เนื่องจากเขมติดภารกิจอาจมีการตอบกลับล่าช้าค่ะ นักเรียนสามารถสอบถามพูดคุยทางแชทส่วนตัวกับเขมได้ ด้วยเนื้อหาที่เกี่ยวกับบทเรียนข้อสงสัยต่างๆในคลาส Speed Up หรือจะปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนภาษาเกาหลีต่างๆ หากเขมมีข้อมูลสามารถแนะนำได้เขมยินดีมากๆเลยค่ะ โดยที่พี่แอดมินจะจัดส่งชื่อ ID ส่วนตัวของเขมให้นักเรียน add ไว้ได้เลยหลังจากที่สั่งชำระคลาสค่ะ 9 private live ทั้ง 5 ครั้งเฉพาะ Gen 1 เขมจะมาไลฟ์สดสรุปบทเรียนให้ 5 ครั้งทางช่องทางซูมนะคะ แต่ละครั้งพี่แอดมินจะจัดส่งลิงก์เพื่อให้เข้าร่วมทางที่กลุ่มแชท Gen 1 ดังนั้นก่อนที่จะเข้ามาเจอกันในไลฟ์สดทุกอาทิตย์นักเรียนควรเรียนบทเรียนให้ครบตามที่ plan กันไว้แล้วทุกคนจะได้มาสนุกกันในไลฟ์แน่นอนค่ะไลฟ์ครั้งที่ 1 วันที่ 21 กันยายนเวลาไทย 2 ทุ่มไลฟ์ครั้งที่ 2 วันที่ 28 กันยายนเวลาไทย 2 ทุ่มไลฟ์ครั้งที่ 3 วันที่ 5 ตุลาคมเวลาไทย 2 ทุ่มไลฟ์ครั้งที่ 4 12 ตุลาคมเวลาไทย 2 ทุ่มไลฟ์ครั้งที่ 5 วันที่ 19 ตุลาคมเวลาไทย 2 ทุ่มค่ะฟังเนื้อหาคลาสแล้วฟังรายละเอียดคลาสแล้วใครมีคำถามเพิ่มเติมใครอยากรู้เพิ่มเติมว่ามันเหมาะกับเราไหมมันใช่สำหรับเราหรือเปล่าหรือต้องการปรึกษาเขมหรือพี่แอดมินเพิ่มเติมนะคะสามารถทิ้งคำถามมาได้เลยหรือไลน์มาหาเขมที่ @khemkr ได้เลยค่ะน้องจะเปิดตัวให้ใช้สิทธิ์จองพร้อมกันในวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 กันยายนนี้ในคลาสนี้ทุกคนเตรียมงานกันมาอย่างเต็มที่มากเขมดีไซน์เนื้อหาการเรียนมาใหม่หมดเขมกวาดตารางงานเขมออกเพื่อกันเวลาของตัวเองดูแล support นักเรียนอย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลา 1 เดือนนี้เราจะก้าวไปพร้อมกันและนักเรียนจะสามารถใช้ภาษาเกาหลีได้อย่างที่ตั้งใจสักทีเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะไปแล้วค่ะ